นกหัวขวานใหญ่สีดำ เป็นนกหัวขวานชนิดหนึ่ง ลำตัวมีความยาว สี่สิบถึงสี่สิบหก เซนติเมตร ความยาวจากปลายปีกข้างหนึ่งจรดปีกอีกข้างหนึ่ง เมื่อกางเต็มที่จะยาว หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร นกหัวขวานใหญ่สีดำมีลักษณะเด่นคือ มีลำตัวสีดำตัดกับท้องสีขาว เพศเมียมีหงอนที่ท้ายทอยสีแดง ส่วนเพศผู้มีสีแดงตั้งแต่หน้าผากติดกับโคนปาก และมีแถบเคราสีแดงนกหัวขวานใหญ่สีดำมักสร้างรังโดยเจาะลำต้นไม้ให้เป็นรู จะเจาะรูทำรังค่อนข้างสูงบนไม้ยืนต้นตาย และเพศเมียจะวางไข่อย่างน้อยครั้งละสี่ฟอง ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตของนกหัวขวานใหญ่สีดำ ทำให้จำเป็นต้องใช้ต้นไม้ขนาดใหญ่ตามไปด้วย แม้พวกมันจะทำรังอยู่สูง แต่ก็ชอบหากินไม่สูงจากพื้นมากนัก บางครั้งจะพบหากินบริเวณจอมปลวกหรือต้นไม้ขนาดเล็กใกล้พื้นดิน นกหัวขวานใหญ่สีดำจะชอบอยู่ตัวเดียวหรือเป็นคู่ มันเป็นนกที่มีนิสัยค่อนข้างขี้ตื่นและหวาดระแวงตลอดเวลา ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยจะร้องเตือนภัยทันที บางครั้งก็หากินใกล้ๆกับนกหัวขวานชนิดอื่นๆ นกหัวขวานใหญ่สีดำในไทยมีถิ่นอาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ส่วนใหญ่พบในป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณที่สมบูรณ์ มีรายงานว่าพบในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ